นก โอ้ย ผู้หนึ่งล่ะไปเอิ้นหาอยู่ทางพุ่นล่ะบัดมาอยู่ทางพี่เนาะ
เจ้ามาแต่ไสแม่ค้อง
ว่าสิมาถามมึงเลิกฟ้ากับอีอายสตาร์นั่นล่ะ มาเทื่อนึงแล้วก็บ่มีผู้ใดอยู่ โทรมาก็บ่รับสาย 0856471234 จักไปไสเบิด
โอ้ย เด็กน้อยเขาไปส่งของเหมิด นกกะหองกะมาตาธุระ โทรศัพท์ก็เอาไว้ในรถพุ้นน่ะ ผู้ใดโทรมาก็บ่ได้ยินดอก
ไปธุระหยัง มาแต่ไสเดี๋ยวนี้
ทองจำ
ฮะ เว้าอีหยังเกาะ
ทองจำ
อีหยังเกาะ
ทองไปจำ
เว้าซ่าๆ บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้ คือสิเว้าไวแท้ บ่รู้ยิน บ่รู้เรื่อง สิฟ้าวไปไสเดี๋ยวนี้
เอาทองไปจำกันยังว่า
กะเท่านั้นตั๊ว เอาทองไปจำ
เออ ส่อหาสิแตกหยัง ทองกะทองข่อยตั๊ว ผู้ใดสิมาว่าให้ข่อยอยู่นี่
เอ้า ก็บ่ได้ว่าอีหยังเด้ล่ะ ก็เพียงแต่ว่าฟังบ่เข้าใจซื่อๆ
ฮู้เรื่องไปบัดนี้
เออ ฮู้แล้วว่าเอาทองไปจำนั่น
ความลับข่อยก็เลยแตกหมด พ่อใหญ่ฮีโน่ก็เลยสิฮู้ เป็นนำเจ้านี่ละ เอาทองไปจำเด้อพี่น้อง เอาทองไปจำเด้อ ให้มันแล้วซะ หือ
เอา
สิเอาอยู่บ่สินค้าหั่น
สิขายก็เอามาตั๊ว สรุปแล้วเอาทองไปจำอีหลีแม่นบ่นี่
เออ เว้าแฮงหลาย เป็นนำเจ้าแท้ๆ เลย ความลับข่อยแตกหมด
สิไปถ่ายอยู่เฮือนพุ้นเด้อ
ไปก็ไปโลด อย่าเว้าให้คนหูยินอีกเด้อล่ะ ผัวข่อยเลยสิด่า โอ้ยเนาะ เป็นนำเจ้าแท้ๆ เลยแม่ใหญ่ค้องนี่ มาถามข่อย ก็สั่นความลับข่อยบ่แตก